สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Get Ready with me นะคะ ที่แบบเรามาอยู่ที่ hongkong แล้ววันนี้เราก็กำลังจะไปที่ disneyland ก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลาแบบ 6:35 เลยเราต้องรีบแต่งหน้าแหละ เพราะว่าเราต้องออกก่อน 7 โมงนะคะ เมื่อกี้ทาครีมบำรุงไปแล้วนะคะ อันนึงที่เราขาดกันไม่ได้เลย ก็คือตัวนี้แบ่งมา จากที่บ้านนะคะ เป็น morning mask นะคะ กำลังทำอยู่ มันจะเป็นแบบบำรุงเข้มข้น แบบตอนเช้าอะไรเงี้ย แต่เมื่อกี้เราทา moisturizer ไปรอบหนึ่งใช่ปะ อันนี้ เราก็ทาอันนี้เพื่อแบบ ให้มันเข้มข้นขึ้นไปอีก ก็คือเป็น tone up ด้วย ง่วงมากเลยอะ อากาศเย็นเมื่อคืนก็คืออากาศเย็นนะคะ ตอนนี้ก็คือหาที่แต่งหน้าอัดคลิปไปด้วยแต่งหน้าไม่ได้เพราะว่าเนี่ยหน้ากระจกก็คือวางกล้องไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องมานั่งแต่งพื้นในห้องน้ำนี้ แล้วก็ต่อไปก็คือ ลงคอนซีลเลอร์ คลิปนี้คิดว่าน่าจะไม่อยากลงรองพื้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า พออากาศมันเริ่มร้อนนะหน้ามันก็จะเริ่มแบบหยือหยานะคะ อันที่ลงนะคะก็จะเป็นของ Hourglass มันไม่เห็นช่างมัน เพื่อไม่ให้แบบมัน รอยสิวรอมันแบบเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ ส่วนแก้มมันเนี่ยเมื่อวานอะทดลองใช้ตัวนี้ ก็คือน้องติดทนแบบติดทนมากเลยอะ Googie Jelly Brush Shocking Pink นะคะ คือซื้อมาจาก Multi 69 บาทนะคะพกมาเหลือแค่นี้นะคะ แก้ม feel แบบแก้มชมพูเพราะว่าเนี้ยเสื้อสีชมพูใช่ไหม เลยได้ feel แก้มใสๆสีชมพูก็คิดว่าให้ทั่วๆแก้มก่อน ม่วงของลากลาส แต่เนี้ยสีชัดมากเลยนะ แต่ว่าเนื้อเขาจะดูแบบเหนียวๆหน่อยนะคะ ได้ประมาณนี้ พักหลังแขนด้วยเพราะสีแรงมาก แล้วก็ลงหน้าแก้มก่อน มา contour ใบหน้านิดนึง dolly eye ใช่ปะ เอาแปรงแบบเรียวๆแบนๆนะคะ แล้วก็มาต่อที่อันเดิมเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าคนละสี ใช้ด้านที่มันเป็นแบบ สีอ่อน แล้วก็มาทับด้วย อายแชโดว์ของ MAC นะคะ สีก็จะแบบอ่อนๆหน่อย เป็นป่ะคืออยากอัดคลิป Get Ready อะแต่ว่า มันเรียวมากเลยอะแล้วมันตื่นจริงๆแล้วมันก็ พูดไม่รู้เรื่องอะ แล้วก็มาใช้แป้งของโฟกาลอนอันนี้นะคะ มันสว่างขึ้นมานิดเดียว แต่มันก็สว่างขึ้นนะถ้าคนผิวเข้มกว่านี้อาจจะเห็นชัดกว่านี้นะ ลงพวกใต้ตา ร่องแก้มอะไรก็ตามที่ต้องการให้ดูแบบ สว่างขึ้น ก็ใช้ไฮไลท์ ไปแบบพวกสันจมูกอะค่ะ ปลายจมูกน่าจะได้ดูพุ่งๆเงาๆ กรีดใต้ตานิดหนึ่งด้วยปากกา ของเหมยลินดานะคะ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็ให้เป็นพิธีนิดนึง โอเค เสร็จแล้วปะ ปากกานิดนึงก็ได้ เสร็จ